ส่วน depot นะครับ มันจะมีอยู่ในสักลักษณะ องค์ประกอบของงานซ่อมบำรุงนะครับ มันจะมีในส่วนของ Line Maintenance กับ Heavy Maintenance ส่วน Line Maintenance ดูยังไง Heavy Maintenance อยู่ยังไง ก็คือตัวนี้จะเป็น Line Maintenance นะครับ Line Maintenance ก็คือเวลารถจะออกนะฮะเราก็จะทำความสะอาดแม่บ้านนะฮะทำพื้นฐานภายในตัวรถทั่วไป นะฮะเช็ครถอุปกรณ์รถ ก่อนออกวิ่ง ดังนั้น การ maintenance ทุกครั้งนะฮะ มันจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยว่ารถนี้สมบูรณ์จริง นะฮะถึงจะออก ไปรับ นะฮะไปส่งที่สถานีแล้วถึงจะออกเดินได้ เกี่ยวนะครับ ตัวนี้ก็คือเตรียมรถเอาไว้สำหรับการออกวิ่ง นะครับเขาเรียกว่า line maintenance นะครับส่วนตรงนี้เขาเรียกว่า heavy maintenance นะครับไอตัวเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกว่า mobile rigging jack นะครับ mobile rigging jack ทำหน้าที่อะไรสำหรับยกตัวรถตัวนี้ นะครับ มันจะเสียบเข้าไปในตัวรถเนี่ยนะครับ ข้างละข้างละสี่ตัว แล้วก็ยกรถขึ้นไปทั้งตัว นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า mobile rigging jack
อ่าไว้เปลี่ยนยางไว้ถ่ายน้ำมันเครื่อง
นะครับ เขียนนะครับ ส่วน mobile rigging jack มันก็จะมีอะไรบ้าง ในองค์ประกอบในส่วนของ line heavy maintenance เนี่ย มันก็จะมีในส่วนของตัวนี้เขาเรียกว่า stinger นะ stinger ตัวนี้ก็คือเป็นไฟสำหรับรอรับ low speed นะครับ เป็น low speed เข้าไปในส่วนของ heavy maintenance เห็นนะในโซน heavy maintenance ดังนั้น power rail มันจะจบตรงหน้าประตู เห็นนะฮะ ดังนั้นเวลามันชักลากขึ้นไปเนี่ย มันต้องใช้ในส่วนของ power plug เห็นไหมฮะ ตัวดำๆนะฮะเสียบกับตัวข้างๆ มันจะมีตำแหน่ง power plug อยู่ตรงตรง
ที่เสียบ
ตรงตัวรถ เห็นไหมฮะ
แล้วก็เข็นเข้าไป
ใช่ครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น slow speed slow เขียนนะ อ่า มันจะเป็น speed slow นะครับยังไม่ถึงตัวจุดสุดท้าย ตัวนั้นก็คือตัวกันชน นะครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นกิจกรรมในส่วนของ ของอ่าตัวนี้ก็จะมี ตนเท่านี้ นะครับ ก็จะมีการซ่อมบำรุงหนักอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านข้างๆเขาเรียกว่า paint washing tank สำหรับล้าง ล้างรถภายนอก นะครับ ก็คงจะเข้าไปไม่ได้
มันได้แค่สองขบวนใช่ไหมครับสองสองตู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สองตู้ดีไซน์ไว้สองตู้
เขาเรียกว่าสอง car train
อ่า
นะศัพท์ของรถไฟ
ตกลงตกลงทำทำทั้ง heavy ทำทั้ง light นะ
ครับ
ตอนนี้ถ้า
ต้องเข้าใจก่อนนะฮะ
ถ้าถ้าถ้ามี
light maintenance หมายถึงว่าตรวจสอบรถก่อนออกวิ่ง
เขาเข้าใจครับ
อืม
ตอนนี้จะถามว่าถ้า ปริมาณผู้โดยสารมากขึ้นซื้อรถเพิ่มขึ้นแล้วจะเอาที่ไหนซ่อมอ่ะ
ก็ก็จะมีในส่วนของตอนกลางนะฮะ ก็ขยายได้
ก็ได้แค่หนึ่งหนึ่งคาเท
ตอนนี้เราเราเราใช้แค่สองสอง car train
แต่แต่มันได้อีกคาเทหนึ่งใช่ไหม
มันได้ได้
ก็จะมีในส่วนของเขาเรียกโบกี้
ถ้าถ้าเพิ่มได้
อ๋อส่วนกลางใช่ไหม
ช่วงกลาง
อ๋อ
นะเข้ามาเสริมได้
อ๋อ
เพิ่ม
อันนี้คือหัว
อ๋อเป็นโบกี้กลาง
อะไรนะ
ถ้าเป็นตัวกลางจะมีตัวขับ
ไม่มีครับตัวขับขับรถมันจะมีหัวกับท้าย
อันนี้ก็หัวกับท้ายใช่ไหมครับถ้าเราจะเพิ่มก็มีตัวตัวกลาง
ใช่ครับใช่ครับจะเพิ่มก็เพิ่มตรงกลาง
ดีไซน์ดีไซน์สูงสุดกี่คันครับ
อะไรนะครับ
ดีไซน์ไว้สูงสุดกี่
อ่าตอนนี้สามคัน
ตัวกลางในสเปคจะต่ำกว่าตัวหัวตัวท้าย
สามชุด
ไม่มีไม่มีตัวขับ
อืม ครับ ครับ
อะไรนะ
ตัวกลางมันก็จะเป็นตู้โดยสารนะ
ตัวกลางตัวกลางจะไม่มีมอเตอร์
อ่าอย่างเดียว แต่ไม่ใช่เป็นหัวรถจักร โอเคนะมีหัวรถจักรมันจะมีหัวกับท้ายเท่านั้น จะมีระบบ ventilation นะฮะตามมาตรฐานสากลก็คือว่า แบตเตอรี่เนี่ยมันจะต้อง backup security เรื่อง ventilation และ lighting เรื่องแสงสว่าง ทั้งหมด
กรณีไฟดับ
ใช่ในกรณีไฟดับ สำหรับการรอรถช่วย รอรถฉุกเฉิน นะฮะมาจูงมาลากหรือหรือมารับผู้โดยสาร นะครับ
แล้วเราตอนนี้เรามีรถฉุกเฉินมากับวงขบวนรถหรือยังครับ
มีมีฮะมีรถเขาเรียกว่ารถหัวลากอยู่ตรงนู้น
ตัวนู้นใช่ไหม
ใช่ครับจะจอดอยู่ตรงแอเรียนู้น
เครื่องยนต์ครับ
ใช่ครับเป็นเป็นเอ่อรถยนต์ดีเซล
แล้วแล้วตัวหัวลากใช้ดีเซลแล้วไอ้เวลามันวิ่งถ้าเกิดมันมีโอกาสไม่ตรง guide rail หลุด ล้อมันหลุด
มันจะมี
ระยะล้อจะเท่ากัน
มันจะมี guide rail เหมือนกัน
อ๋อมี guide rail เหมือนกันใช่ไหม
มันจะมี guide rail เหมือนกันแต่ว่ามันขับเครื่องด้วยดีเซล
อ๋อเป็น automatic แต่ว่าใช้ดีเซล
ใช่
อ๋อ
ใช่แต่ใช้ดีเซลไม่ได้ใช้ไฟฟ้า ดังนั้นตัวเกี่ยวเหมือนกันหมด ทุกอย่างเกี่ยวเหมือนกันหมดแต่มันไม่ไปเกี่ยวไฟเท่านั้นเอง เทิร์นเอาตรงเนี้ยมันจะมีทั้งหมดอ่าหกตัว นะครับหกตัวสำหรับสัตว์ นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ future zone อนาคต นะฮะ future zone อนาคตก็คือจะมีส่วนเชื่อมต่อไปไปทางถนนตก นะครับก็รอไว้นะฮะจุดนั้น ดังนั้นตอนนี้เราก่อสร้างในส่วนของอ่าจากสถานี อ่าธนบุรีไปไอคอนไป อ่าโรงพยาบาลตากสินนะฮะสามสถานี ดังนั้นอ่าระบบในส่วนของของภาพรวมของงาน ในส่วนของแพลตฟอร์มมีอะไรบ้าง นะครับ ก็มีในส่วนของรถในส่วนของขา ขาเข้าขาออกนะครับตัวนี้จะออกไปนะตัวนี้จะใช้ขาออกดูจากป้ายอักษรได้นะครับ นะป้ายอักษรจาก จี หนึ่ง ไป จี สอง นะครับก็คือสถานีตรงไอคอน นะครับแล้วก็ต่อตรงนั้นไป นะครับ ส่วน